ปั้นแทนดินน้ำมัน
หนูแย้ม มือค่ะ
มือ ใช่ มือ
เตือนครั้งที่สองแล้วนะแทมแทมแทม
ใช่ เย้
ว้าวสวยเลย
สีสวยมากเลยอ่ะ
กินได้ไหม
นี่ดูสิ
อืมไม่หมดแล้ว
เฮ้ย ดำหมดเลย
yimyam TV
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะสำเนียง
ใช่ค่ะ
สำเนียงที่ถูกต้องของช็อกโกแลตชิพคือช็อกโกแลตชิพนั่นแหละสำเนียง
เออ
อ๋อ หนูยิ้มละคะ
ที่ถูกต้องในภาษาอังกฤษนะ
หนูยิ้มได้ไหมคะ
อ๋อคุกกี้เหรอครับพูดยังไงฮะ
คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ
อะไรนะ
คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ
ล้างมือเรียบร้อยกันแล้วนะคะ
แล้วก็ยิ้มแย้ม
ทั้งสามคนเลย
และหนูอยากรู้ด้วยว่าภาษาจีนของคุกกี้คืออะไร
คืออะไรล่ะคะ
ปิ่งการ
อ่า ปิ่งการค่ะ
ขอลองชิมเปล่าๆได้
ได้ได้ได้ค่ะ
เป็นยังไงคะ
วันนี้จะชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ
อื ม
ซึ่งเป็นครั้งแรกนะที่หนูยิ้มหนูแย้มจะทำคุกกี้นะคะ
พอแล้ว
มาดูอันนี้คือแป้งค่ะสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วนี่เป็นเนยค่ะ
เหรอ โอเค
ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ในไมโครเวฟแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง
อ่า
มีซ่อมไหมอะยังอยาก
แล้วก็ ตกแต่งตกแต่งด้วยคือเป็นเม็ดช็อกโกแลตชิพนะคะ
อ่ะ
นี่เจาะก่อนให้มันเป็นวงกลมกึ่งกลางนี้ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้
อ่า
อ่า
ขอหน่อย
เสร็จแล้วก็เทเนยลงไปเลยค่ะ ยิ้มแย้มเทเนยลงไปเลย
เทเนยลงไปเลยตรงกลางตรงกลางลูก
ตรงกลาง
ถ้ายังตอกไข่ไหม
ได้ค่ะ
ตอกไข่ใส่ไหน
คนเลยเหรอ
ใส่เลยเหรอ
ใช่ค่ะต่อไข่
ตอกไข่สีนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อืมแย้มตอกไข่วิจะตอกได้ไหมเนี่ย
โอ้เดี๋ยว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 เปลือกไข่ตก
เปลือกเปลือกเปลือกตกแล้วพูดเมิก
แย้มเปิดใส่สิแย้มเออ
เออได้แล้ว
เป็นวุ้นมากเลยนะคะ คนเลยเหรอคะ
นะคะโอเคค่ะคนเลยค่ะ
อ่า
โอ้โหเอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอ่ะโอ้ได้อยู่นะได้อยู่นะอย่างเงี้ย
ก็นั่นไงก็ทำทำไปก่อนเรื่อยๆบดให้มันเข้ากันเรื่อยๆหนูแย้มอย่าพึ่งนะลูกเดี๋ยวมันจะพันกับช้อนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงเอานั่นออกก่อน เดี๋ยวมันจะ เออเดี๋ยวมันพันกับของ
ยังก็แค่อยากได้ชิ้นเล็กๆมาเล่นปั้น ปั้นแทนดินน้ำมัน
หนูแย้ม มือค่ะ
มือใช่มือ
เตือนครั้งที่สองแล้วนะ
ใช่โอ้
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะให้มันสะบัดออกก่อนไหม
หนูแย้มหนูยิ้มระวังลูก
นะ โอเค
เดี๋ยวมันมันกระเด็น
แป้งของเราก็ได้ได้ที่แล้วนะดูดิ
อ่ะแม่ปุ๋ยบอกว่าได้ที่แล้วอ่ะ
เราต้องมาบีบมีเครื่องเครื่องบีบก็คือแม่ปุ๋ย ดี ไอ วาย ขวดน้ำอย่างนี้แม่ปุ๋ยตัดให้มันขาดแล้วก็เจาะ
รู
ตรงตรงหัว
รูฝารูฝา
ฝาฝาของขวดน้ำนะคะให้เป็นอย่างนี้
โอ้โหเป็นรูปแบบดาวห้าหกแฉก
อ่ะฮะแล้วก็ขาดให้เป็นอย่างเป็นอย่างนี้นะคะวิธี
อ่ะ
อ้าวมันจะได้ออก
การนะคะ อ่ะใส่ลงไปแม่ปุ๋ยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะขวดน้ำเป็นขวดที่แม่ปุ๋ยกินเองนะ
อ่ะ อ่าตัดเสร็จแล้วเมื่อตัดเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้
เป็นรูเสร็จแล้วฝาปิดได้มาแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็พับค่ะ
ปิด
เล่นดินน้ำมันก่อน
แล้วก็ใช้เทปใสมันเป็นมันๆแล้วมันไม่ค่อยติดแล้วอ่ะอ่ะให้มันได้อย่างนี้นะคะทรงอย่างนี้เราก็จะตักแป้งนะคะที่จริงอ่ะหัวบีบอย่างเงี้ยหัวบีบสำเร็จรูปอะค่ะมันมีขายนะคะตามร้านเบเกอรี่เสร็จแล้วก็บีบนี่ได้อยู่นะเห็นไหม
น่ารักมันมี ขีดขีดด้วยอ่ะ
อ่า แล้วก็กดปั๊มอย่างนี้กดลงไปแล้วก็กดบันดันอย่างนี้ทีนึง
ว้าว
นี่
ขอลอง
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
เย็นนึกว่ามันจะเป็นเป็นๆแบบนี้ซะอีกเหมือนตาม
อ่าได้
อ่ะ
ร้านเบเกอ
ค่ะหนูยิ้มหนูแย้มมาทำแล้ว
อ่ะหนูยิ้ม
รี่อ่ะ
ยิ้มแย้มมาตรงนี้ตรงนี้
ดูยิ้ม
เหมือนตามร้านเบเกอรี่อะ
ตรงนี้ค่ะอ่ามา
ต้องใช้สองมือบีบเลยลูก
ได้ค่ะ บีบไปเยอะๆก่อนบีบไปอีกไปอีกอีก
อย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งกด
อย่าเพิ่งกดบีบก่อนบีบก่อนบีบขึ้นก่อนบีบไปอีกบีบไปอีกบีบบีบบีบแล้วก็ปั๊มลงนิดหน่อยพอขึ้นอ่าตัวเองปั๊มแบบตรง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 อย่างนี้ค่ะตรงตรงอ่าเห็นไหม
เอ อได้แล้วเห็นไหม บีบก่อนถึงแม้แม่ปุ๋ยไม่ได้เอาสูง
แล้วก็ปั๊มลงไป
เอาลงสูงเออ
นิดหน่อยอ่า
เย็มขอลอง สวยเลยอ่ะ
เออ
ถ้าใช้เป็นแบบนี้เนาะ
อ่ะกดลงไปกดลงไปอีกคือปั๊มอีกใส่ใส่ลงไปก่อนบีบก่อนบีบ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 เอากดตรงตรงเราดึงขึ้นว้าวสวยมากๆเลยค่ะอ่า
เย็มเหลืออีกตั้งเยอะ
ได้เดี๋ยวเราทำหลายๆรอบไหมคะอ่ะบีบอ่าโอ้โหดูสิเอาลงไปกดขึ้นไป
อ่ะหนูยิ้มบีบบ้างหนูยิ้มบีบหนึ่งนี่อันหนึ่ง
อ่า อ่ะบีบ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 
ช่วยกันมาคอมเมนต์
อึ๊บอ่ะปั๊มลงปั๊มลงดึงขึ้นเลยหนูยิ้ม
อือสวยสวยว้าว
โอ้ยเราลืมเราลืมช็อกโกแลตชิพอย่างนี้นะ
ช็อกโกแลต
ใส่นิดหน่อยใส่นิดหน่อยใช่ไหม
คะตกแต่ง
ช็อกโกแลตชิพ
ใส่สักกี่ชิ้นน่ะสักสอง
อือฮะใส่สักสองสามชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าสองสามชิ้นโอ้
ชิปเยอะมาก
ช็อกโกแลตเยอะ
อย่าใส่เยอะค่ะ
หนึ่งอันต่อหนึ่ง
สักสองชิ้นน่ะประมาณสองสองถึงสามอ่ะกำลังดี
สองสามชิ้น ก็จะเป็นแบบนี้นะคะมาดูใกล้ๆค่ะ
ว้า
อ่าสวยเ
ว
นี่แบบนี้
ลย
พอได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มทำรูปทรงอื่นๆก่อนนะคะ
โอเค
โอเคตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มก็ทำเป็นรูปทรงแล้วนะคะมีรูปทรงวงกลมรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วนี่วงกลมมีความพิเศษอะไรนะหนูแย้ม
คิ้ว เย้มยังไม่บอกเดี๋ยวไว้บอกตอนกินห้ามบอกห้ามบอกห้ามบอก
โอเคโอเคปะ
อันนี้คือเปล่าๆไม่มีความพิเศษอะไรเลย
งั้นเดี๋ยวเรา เอาไปเข้าเตาอบกันนะคะอึ๊บอ้าวเข้าเตาอบตอนนี้ยังไม่ร้อนยังไม่ได้เปิดไฟนะคะเด็กๆก็เข้าได้ค่ะปิดฝาเอาความร้อนที่ร้อยแปดสิบนะคะ
ขั้นตอนนี้เด็กๆทำไม่ได้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำนะครับ
ร้อยแปดสิบ ใช่ค่ะสิบห้านาทีค่ะ
น้องขอหมุนไป
นี่รอนะคะ
เอาอีก
อ่าตอนนี้รอนะคร
ขออีกัได้ไหมขออีกที
บ
รูปก่อนนะคะ
อ่าระหว่างที่รอนะครับหนูยิ้มหนูแย้มจะมาปั้นขึ้นรูปเป็นคุกกี้ที่ตัวเองปั้นขึ้นเองนะครับว่าจะเป็นยังไงอ่าคราวนี้จะปั้นเองเลยนี่หนูยิ้มเสร็จไปแล้วหนึ่งลูกโอ้โหปั้นโอ้โหมีข้างในด้วยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยรูปอะไรอะคะ
<laughs> เอ้ยน่ารักอ่ะอ่ะอันนี้ก่อนเราทำนี่เราเราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะเพื่อความสะอาด
ขอได้เลยขอหนึ่งอันได้ไหมขอฝากที่หนูยิ้มได้ไหมคะ
โอ้โหชิ้นซะใหญ่เลยแม่ปุ๋ย
เอ้าพี่ครับผมดูดิ
ทำไมของหนูแย้มเป็นอย่างเงี้ยอะไรมีซุบซิบกันจุ๊บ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 อะไรอ่ะโอ้โหหน้ายิ้มโอ้โห
อะไร ไดมอนด์
อ่า
ไดมอนด์อ๋ออันนี้คือเราเราจับเวลาไปแล้วนะใช้นาฬิกาทรายในการจับเวลา
ขอได้ไหม เดี๋ยวรอดูนะคะว่าหนูยิ้มหนูแย้มจะปั้นเป็นรูปอะไรบ้าง
โอเค
ตอนนี้ดูว้า
โอ้
ว ไม่
ไม่หมดเลยระวังลูกมันร้อน
ปะเอาไปตรงนู้นกัน
ไม่แล้วอันเนี้ยไม่ใช่ช็อกโกแลตละ
เฮ้ยไม่เลยเนาะมันไหม้จริงๆดูสิเนี่ยดำหมดเลยอ่ะ
ไม่แล้ว
เนี่ยดูสิ
งั้นทำเปล่าๆแล้วหน่อย
กินไม่ได้แล้วนะไม่อย่างนี้
ใช่ มันไหม้
กินได้ไหม
นี่ดูสิ
อืมไม่หมดแล้ว
เฮ้ยดำหมดเลย
แอว
เมื่อกี้สิบห้านาทีอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราต้องเฝ้าห้านาทีเฝ้าสิบนาทีเฝ้าพอเลยโอเคเดี๋ยวเราเตรียมดีนะยังมีแป้งเหลืออยู่นิดหน่อย
ใช่นี่ไงที่หนูยิ้มหนูแย้มทำนี่ไง
โอเค
มาเดี๋ยวเราแก้ตัวใหม่นะคะอ้าว
เริ่มใหม่ตอนนี้เริ่มใหม่หมดเลย
เริ่มใหม่ โอเค
คราวนี้เอามือกดเอาไม่ต้องกดแน่นเกินนะ
เอามือกดเอาอย่ากดแน่นเกินนะคะ
ประมาณพอประมาณอ่ะมีตกแต่งด้วยอืม
ฮึบ โอเคมา อ่ะของหนูยิ้มเอาวางเลย <laughs> ของหนูยิ้มวางเลยค่ะ
รอบนี้ต้องอยู่เฝ้าเลยไม่งั้นเดี๋ยวอดกินหมดเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราอยู่เฝ้าเลยนะ
อันนี้จะละลายเปล่าเนี่ยช็อกโกแลตอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเนาะ
อ่าลองดูใช่ค่ะวางเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเตรียมให้ครบก่อนนะ
ไป
ติด
ครับ
เราไปเจอกันหน้าเตาเลยนะ
กันไปแบบนั้น
รอบสอง
รอบที่สองนี่หน้าตาคุกกี้ก็จะแปลกไปนะคะระวังมันร้อนนะคะและก็เราใช้ความร้อนที่ร้อย
และเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราจับตาดูเลย
ระวัง
เนยเริ่มละลายแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะเนยเริ่มละลายแล้วนี่ตอนนี้มันเริ่มฟูแล้วนะคะเราไม่ไปไหนเลยนะเราเกาะติดดูเลยเพราะเรากลัวมันไหม้ข้างล่างๆมันเกรียมๆแล้วนะคะเนาะ
อ่า เมื่อกี้เรามัวแต่ไปทำนั่นไงมันเลยนี่เลย
ใช่อุ้ยมีกลิ่นหอมด้วยนะ
อ่า
เราดูเราดูเราดูอีก
ดูห่างนิดนึงนะเด็กๆ
ตอนนี้ดูสิมันเริ่มพองแล้วก็ฐานฐานอะข้างล่างๆของคุกกี้อะมันเริ่มแบบเกรียมๆแล้วอะ
ตรงด้านล่างๆฐานฐาน
ต้องอร่อยแน่นอนอ๋อดูสิ
อืม ใกล้ละใกล้ละ
พองเลยพองเลย
ใกล้แล้วนะครับตอนนี้
พองมากเกรียมเกรียมแต่มันกลิ่นหอมมาก
อืม
นี่นี่
อ่ะอีกสักแป๊บหนึ่งสักนาทีหนึ่ง
ใช่ใช่อีกแป๊บหนึ่ง
เออน่าจะได้อยู่ยังไม่ไหม้ยังไม่ไหม้
โหคุกกี้ของเรา หนูแย้มกลัวนะ
เย
ติ้วละถอยก่อน้นะ
เปิดเดี๋ยวมันจะไหม้
อ่าฮะได้ค่ะเดี๋ยวถอยก่อนนะมันร้อนมากแม่ปุ๋ยต้องใส่ถุงมืออย่างนี้นะคะนี่เด็กๆทำเอาออกเองไม่ได้นะคะ
อ่า อ่าแทมแทมแทม
เย้
ว้าวสวยเลย
สีสวยมากเลยอ่ะเราไปนั่งตรงโต๊ะเลยนะคะ
โอเค เป็นยังไงหนูแย้มมันสวยไหมลูกไม่สวยไหมคะ ชอบอันไหนดูแล้วดูหน้าทางจะสวยที่สุด อันนี้เหรอคะ
น้ำก็
โอ้โห เป็นเกลียวแล้วสีแบบสวยมากเลยอะ
หนูเอ็มทำเองแย้มว่าหนูแย้มว่าอันนี้
หนูแย้มว่าอันทำไมวงกลมเหรอคะสวยเหรอคะ
มา
เปล่าๆเลยนะ
อยากแซะอันไหนก่อนคะอยากอันไหนก่อน
หนูยิ้มขอ ยิ้มขออันเกลียวเกลียวนี้ยิ้มก็ขออันเกลียวเกลียว
อ่ะ
อ่าฮะ
ก่อน
อุ้ยมันไม่เป็นต้องทำอะไรเลยอ่ะ
อ่ะ
มันหลุดออกมาอยู่ละ
เอาแม่ปุ๋ยหยิบเลย
แม่ปุ๋ยล้างมือแล้วนะอุ้ยหลุด
ปุ๋ยหลุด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 
หลุดหลุด
ช็อกโกแลตชิพ
อ่ะของหนู
โอ้
เอามาวางไว้ตรงนี้
ยิ้ม
อุ้ยมันไม่ติดเลยอ่ะอุ้ยติดของข้าวบอมเลยเห
อุ้ยติดของพ่อบอมอ่ะ
เป็นหมวกเลยเป็นหมวกไง
รอคะ
พอดีเลย
อุ้ยหลุดละ
อ่ะหลุดแล้วในดูฐานดูดิ
อันนี้ในข้างหน้านะ
กำลังไหม้พอดีเลย
เฮ้ยพอดีเลย
เฮ้ยพอดีเลยแต่มาดูว่าข้างในมันจะสุกหรือเปล่านะหนูแย้ม
พอดี อ่ะดูดูดูก่อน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 
อุ้ยมันร้อนอ่ะ โหสุกค่ะสุกค่ะสุกแล้วสุกแล้ว
พอดีเลยหนูแย้มอยากชิมอันไหนหนูยิ้มอยากชิมอันไหน
แม่ปุ๋ย
เอาอันเล็กๆได้ไหมที่ตักอ่ะ
อันของหนูแย้มอ่ะ
อันนี้ด้วย
อันนี้แย้ม
แล้วก็บล็อกสี่เหลี่ยมด้วย
อ่ะ
อ่าเออ
อ่ะ
นี่เรากินเองนะ
อ่ะ
แล้วก็อันนี้ด้วย
เราเลยหยิบได้
อ่ะฮะ
แย้มพ่อต้องได้อันที่มันมีข้างในด้วยนี่คือของไม่
อ่ะฮะ ไหน ไหนแย้มนั่งนั่งลงก่อน
ทำเองสองชิ้น
เราทะเลาะกันละ
หนูยิ้มอยากชิมชิ้นไหนอะของหนูยิ้มหรือเปล่าในของหนูยิ้มหรือเปล่า
ใช่
อ่า
อ่ะฮะหยิบเลยนะ
เป็นหมาป่า
อ่ะหมาป่า
อ่า สุกหรือเปล่า
น้อย
หอม
แย้มขอชิมก่อนนะ
หอม
อ่ะโอเค
แย้มคนอื่นรู้แล้วว่าอะไรอยู่ข้างในดูข้างใต้
อร่อย
ที่จริงอยากให้กรอบมันต้องรอสักแป๊บนึงหรือเปล่าอืม
ใช่ค่ะ อืม
เป็นไง
อืมอร่อย
ฮะ พ่อบอมด้านใต้ของอันนี้มีอันนี้ช็อกโกแลตชิพอยู่
ร้อนร้อนร้อน โอ้ย
อ๋อเหรอคะ
ด้านใน พอแย้มทำเสร็จแล้ว
มันต้องรอให้มันเย็นก่อน นี่มันร้อน
อืม
แล้วหนูแย้มทำเสร็จแล้วแล้ว
อยู่
อืม
กลัวว่ามันจะพังแย้มก็เลย
ร้อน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 
อืม
ปักเข้าไปด้านใน
อืม อ่ะเดี๋ยวเราจัดใส่จานนะครับเป็นยังไงครับหนูยิ้มอร่อยใช่ไหมคะรู้สึกดีใจใช่ไหมคะ
อร่อยมาก อืม รู้สึกภูมิใจในตัวเองไหมที่ตัวเองสามารถ
ภูมิใจไหม
ในที่สุดก็ทำได้
ทำได้ ในที่สุดก็ทำได้
ลุ้น
ไม่ไม่
ลุ้นตั้งนาน
ใช่ค่ะทีนี้เราพักให้มันเย็นก่อนนะคะ
อืมพักให้เย็น
ถ้ารอถ้ารอให้มันเย็นเองมันน่าจะใช้เวลานานนะคะอันนี้มันเย็นแล้วนะคะเราจะมาชิมกันเลยค่ะ
ใช้ชิมชิม หนูแย้มกินก่อนไปแล้ว
โอเคค่ะ อ่ะชนกันเลยค่ะ ตึ้งชนกันเลยค่ะตึ้งนี่สีสวยมากเลยนะคะ
ปึ้ง กัดแล้วเป็นไงอ่ะดูแม่ สวยมากน่ารักมาก
อร่อยมาก
อื
อืม
มอืมกรอบมาก
ใช่แล้วตรงกลางๆมันจะนุ่มๆ
ใช่ใช่ใช่
อืมมีความกรอบแล้วใช่ไหม
เพราะมันไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่ถ้ามันหนาๆนะตรงกลางๆจะ
อืม
ด้านข้างมันจะกรอบ
นุ่ม
อืม
ตรงกลางมันจะนุ่มอืมอร่อย
โอ้โหนี่ทำเองเลยนะ
อืม
สุดยอดเลย
ใครอยากชิมหนอนน้อย
เนยหนูยิ้มจะชิมหนอนน้อย
ไหนดูหนอน
เหมือนกับถั่วลันเตาเลยนะ
โอ้
อร่อยไหม
เหมือนกับถั่วลันเตาในส่วนที่ว่าตรงช็อกโกแลตชิพนี่แหละคือถั่ว
อืมกรอบ
ขอกินหน่อย
โอ้โห
อืมอร่อย
เนื้อกรอบ
อ
อืมื
มอืม
ทำได้ง่ายๆด้วยนะคะ
อันนี้
อืม
เนาะ
นุ่มเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดีนะดีนะ
นุ่มหมดเลยอ่ะเนี่ย
ใช่ สำหรับน้องๆนะคะใครที่อยากทำก็สามารถไปทำได้นะคะ
มัน มันไม่มีช็อกโกแลตชิพ
แต่ต้องเฝ้า
แต่ต้องมีคุณพ่อ
อร่อยอ่ะ
ดี
ต้องมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ช่วยนะคะหรือมีผู้ใหญ่คนอื่นนะคะเพราะว่ามันจะต้องใช้เตาอบเนาะใช้เครื่องปั่นเครื่องตีหลายๆอย่างนะคะอาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะคะ
ๆอ่า งั้นคลิปนี้นะครับพ่อบอมแม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มแย้มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
หนูแย้มขอดูความลับหนูแย้มหน่อย โอ้โห
โอ้โห
ช็อกโกแลตซ่อนอยู่ข้างในอือหือดูมือเปื้อนมากเลยค่ะ
มีซ่อนโอ้โหกินอะไรครับอืมคือกินหนอน อืม
นี่
อันนี้เราจะมาแกะดูคุกกี้ไหม
คุกกี้ไหม้นะคะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ดูจากสีเนาะเดี๋ยวขอเทียบกับหนูยิ้มดูนะคะ
แม่แกะดูอันนี้ให้ดูหน่อยแกะอันนี้ให้ดู
นี่ไงนี่ไง
อืม
อันนี้คือคุกกี้ที่ดีนะคะอันนี้คือไหม้
หน่อย แม่อุ๋ยจะหาที่
โอ้โหไม่อะไรก็ดำละ
แกะอันนี้ให้ดูหน่อยแม่อุ๋ย
อันนี้เด็กๆกินไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
อุ้ยแต่มันก็แข็งก็กรอบนะ
แม่ปุ๋ยแกะอันนี้ให้ดูหน่อยแกะอันนี้ให้ดูหน่อยแกะอัน
อืม อืม
ได้ค่ะ
นี้ให้ดูหน่อย
อันนี้ที่หนูแย้มความลับของหนูแย้มแข็งมากเลยหนูแย้ม
หินเลย
โอ้โหแต่มันสุกบดนะ
อืมแต่มันไหม้
มันไหม้ดูสิมันสีดำ
เราช้าไปประมาณสองนาทีสามนาทีอ่ะ
กินไม่ได้เลยอะค่ะ
ห้านาทีช้าไปประมาณห้านาที
อืม
เสียดายมากเลยอะ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วค่ะ